สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง ช่องที่จะพาคุณมาเช็คดวง อัปเดตโชคชะตา และเสริมพลังบวกในชีวิต ในวันนี้เราจะมาเปิดดวง 5 ราศี ดวงโชคลาภนำพาทรัพย์ ราศีแรกได้แก่ชาวราศีมิถุน ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนดีมากตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคม ความสำเร็จสมหวังจะเกิดขึ้นกับทุกอาชีพ ไม่ว่าจะทำงานประจำงานอิสระหรือค้าขายก็จะปังทั่วหน้า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในช่วงนี้อย่างแน่นอน การเงินมีโอกาสพลิกชีวิตด้านการเงิน การเงินเฮงโชคลาภมาแบบจัดเต็ม ราศีที่สองได้แก่ชาวราศีกรกฎ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม การงานรุ่งเงินพุ่งความรักอบอุ่นสุดๆ การเงินอยู่ในจุดก้าวหน้านอกจากนี้ดวงดาวโชคลาภก็อยู่ในจุดสว่างไสวมีโอกาสมีลุ้นข่าวดี มีคำตอบที่ดีด้านการเงิน ราศีที่ 3 ได้แก่ชาวราศีมังกร ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ การงานมีความก้าวหน้าและโอกาสใหม่ๆเข้ามาเสมอ ทำให้สถานการณ์การงานดีขึ้น การเงินมีโอกาสได้รับโชคลาภและผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ราศีที่ 4 ได้แก่ชาวราศีพฤษภ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน การงานดีมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ควรออกไปพบปะผู้คน การเงินมีโอกาสได้รับโชคลาภและผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ราศีที่ 5 ได้แก่ชาวราศีกุม ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ดวงการงานมีความก้าวหน้าและโอกาสใหม่ๆเข้ามาทำให้สถานการณ์การงานดีขึ้น การเงินมีโอกาสได้รับโชคลาภและผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามคำพยากรณ์เหล่านี้เป็นเพียงแนะแนวทางทั่วไป ควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ และการดำเนินชีวิตตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคล เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ดวงของแต่ละราศีในช่วงนี้ มีเรื่องไหนที่ตรงใจกันบ้างไหม อย่าลืมใช้พลังบวกและนำคำแนะนำดีๆ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ เพราะดวงดาวเป็นแค่แนวทาง แต่การกระทำของเรานี่แหละที่จะกำหนดอนาคตได้ดีที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเลขเสริมดวงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาอัปเดตดวงเสริมโชคลาภและเพิ่มพลังดีๆให้กับทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะคะ สวัสดีค่ะ